หลายคนสงสัยนะครับนี่ เกิดความสงสัย แล้วก็อยากเห็นเปรียบเทียบใส่กัน เพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับลูกค้านะครับมื้อนี้เปิดใส่ให้เบิ้งนะครับ เปิดไส้ให้ดูนะครับ นี่คือมาตินสี่ Channel นะครับมาตินสี่ Channel ที่ร้านมีขายนะครับ ที่ร้านมีขายหลายเลยนะครับ ตัวนี้สั่งไปมาสิบกว่าแผ่นนะครับอ่าสิเป็นรุ่น เอ เอ็ม ดี ได้ล่ะ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ พันแปดร้อยนะครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับ หลายคนถามมานะครับค่าป่าสีทองเป็นยังไง สีฟ้าเป็นยังไงปะนะ นี่นะครับ ให้เบิ้งกันชัดๆ อันนี้แกะของใหม่ให้ให้ชมเลยนะครับ แกะของใหม่ให้เบิ้งเลยเด้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็มีผักมีขยายเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ช่องละสิบนะครับช่องละสิบอันนี้ก็ช่อง อันนี้ก็เป็นช่องที่หนึ่งอันนี้ช่องที่สองสามสี่นะครับสี่ channel นะครับ คาปาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดสิบหกลูกนะครับคาปาสิบหกลูก สีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นรุ่นอ่าอิหยังไรนี่ <coughs> นี่ไฟสอง อ่าสองพันสองไมโครฟารัดนะครับสองพันสองไมโครแล้วก็ รุ่น ร้อยโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ นี่คือตัวสีฟ้านะครับ สีฟ้า นะครับต่างกันยังไงเบิ่งเอานะครับต่างกันยังไงเบิ่งเอาตัวนี้ครับเสียงกลางย่างใสนะครับขับเสียงกลางใสๆขับเบียด channel ละสองได้สบายๆเลยนะครับสลับ มาตินนะครับสลับมาตินบ่ว่าสิเป็นสีฟ้าหรือสีทองนะครับ สีฟ้าหรือสีทองบัดนี้มาเบิ่งสีทองบัดนี้นี่ นะครับ สีทองกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบซ้ำกันนะครับซ้ำกันนะครับภาคขยายเข้ากันเนาะนะครับ แล้วก็ ค่าปลาก็มีทั้งหมดสิบ หกลูกนะครับสิบหก สิบหกตัวนะครับสิบหกตัวซ้ำกันเนาะนะครับ แล้วก็ค่าสองหมื่นสอง นะครับค่าสองหมื่นสอง ซ้ำกันนะครับซ้ำกัน แต่ว่าหม้อแปลงตัวนี้ออกจะใหญ่ยังหน่อยนะครับจะใหญ่กว่ายังหน่อย นะครับ จะจะเต็มกว่านะครับ จะเต็มกว่านี่ นะครับนี่สังเกตเบิ่งดีๆเนาะนะครับ ถ้าป่าสีทองกับสีฟ้าหลายคนถามมานะครับ ลูกค้าถามมาว่าเออต่างกันยังไงเนาะ นะครับ ตู้ส่งยังครับ ผู้ใดล่ะ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งให้ได้ครับเด้อนะครับสำหรับลูกค้าผู้ที่ทักทายเข้ามานะครับ สนใจตัวไหนโอ้ ส่งให้แล้วนะครับผมตู้ส่งไปปักใต้นะครับ ส่งไปนครศรีธรรมราช ให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีอาจารย์สกลนะครับ สวัสดีนฤมลสานุพรนะครับ ต้นกล้านะครับสองชนิดสองอย่างนี้นะครับ เคยเปิดเทียบกันแล้ว เสียงบ่ได้ต่างกันนะครับ เสียงบ่ได้ต่างกัน นะครับ บางคนว่าสีทองดีก็สีฟ้าสีฟ้าดีก็สีทอง มันมีหลายเกียรติหลายแบบหลายรุ่นนะครับสำหรับมาตินกระไดนะครับ ผู้ใดได้ตัวใดมากกับโฆษณาขายตัวนั้นนะครับ จริงๆตัวยุนี่มีตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยก็มีนะครับอ่ารุ่นที่เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็มี รุ่น หมื่นสองพันเก้าก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับมาตินไอ เอาตัวหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยมาให้เบิ่งกันนะ เอาให้เบิ่งมาสู้รุ่นเลยก็แล้วกันนะครับ มามันกระเทือนในเบิ่งแล้ว หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยก็มีนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยก็มี รุ่นหนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยก็มีหมื่นสามพันห้าก็มี <laughs> รุ่นนี้มีทุกรุ่นนะครับจะอยากได้รุ่นไหนสวัสดีอาจารย์จอแท็กเตอร์ สวัสดีออปโป้นะครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์สุภาพน้องพ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นครับป่าสีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะที่ขายอยู่ร้านนะครับข้าวป่าสีฟ้าก็จะมีสองรุ่นสองแบบนะครับอ่า ทั้งนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องน้ำพร้อมนะครับ ว่าการนำเข้านะครับ สินค้ามูนี่นะครับ มันก็จะมีหลายเกรดเนาะนะครับ เป็นมาตินเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจสิหลายเกรดนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยอ่าตัวนี้ผ่านการใช้งานจากลูกค้าหลายท่านนะครับเอาไปใช้เพราะว่าสิเป็นขับเบสครับเสียงกลางนะครับขับเบส channel ละสองขับเสียงกลาง channel ละสองละสามสบายๆนะครับ ในงาน ลำซิ่งในในงาน ต่างๆงานคอนเสิร์ตหรือว่าขับมอนิเตอร์ตัวนี้สุดยอดดังดีเพิ่นวานะครับ จากคนที่ใช้จริงนะครับ ส่วนคาปาสีทองนะครับคาปาสีทอง ตัวนี้หมอแปลงอ่าเบิ้งอาจจะเบิ้งใหญ่กว่าจังหน่อยนะครับนี่นะครับ เทียบกับตกกาบนี่เด้นะครับกาบนี่อาจจะ ตัวนี้อาจจะเบิ้งบ่บ่เต็มบันไดนะครับ ตัวนี้อาจจะเบิ้งเต็มเนาะนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยขับสิบแปดข้างละกี่ดอก จะได้ช่องละสองดอกนะครับอาจารย์ครับ ช่องละสองดอกเช่นเดียวกันนะครับ ช่องละสองดอกเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับเป็นเอาเอาวางไว้หันกันได้เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ นี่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 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซียูที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เป็นของไหมนะครับ นี่สั่งมาไว้หลายนะครับสำหรับมาตินที่ร้านบันเทิงซาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาตินที่มหาสารคามมาเบิ่งเอาได้นะครับ เอาสินค้ามาแลกเปลี่ยน เปิดฝาเลยก็ได้ครับสิได้เบิ่งน้ำกัน อ่าเป็นหกเหลี่ยม <coughs> หกเหลี่ยมนี่นะครับ เป็นตัวหน้าตากะกะกะอาจจะตั้งกันน้อยนึงแล้วก็แล้วก็ volume volume ตัวนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นยาง เป็นยางเนาะนะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับ มาทักทายมาเบิงนะครับ เอิ้นพี่น้องป้องไปมาเบิงซอยกันเด้อนะครับ มีหน่อยมีหน่อยมองได้ถีมาแกะให้เบิงสินะครับ มีแต่อยู่นี่นะครับแกะให้เบิงเลยนะครับ เอานี่สองอ่านี่รุ่นที่สามให้ทาไอ้แล้วแกะข้าวนึงนะครับทา อ่าย่ายแล้วแกเอามาเบิ่งตัวนี้ท่านะครับ เอาไปเบิ่งกันชัดๆนะครับ เบิ่งการเปรียบเทียบบ่ว่าสิเป็นใส่ในใส่นอก หรือว่าสิเป็นการใช้งาน การใช้งานนี่ อ่าส่วนหลายลูกค้าที่ซื้อไปของสีฟ้านี่จะผลตอบรับออกมาดีนะครับ มาตินตอนนี้ยังบ่ได้มีมือสองนะครับบ่ได้มีมือสองมือสองค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่ว่า อ่าเพราะว่าการใช้งานก็ค่อนข้างดีคุ้มค่านะครับ ในราคาแค่บ่ถึง บ่บ่แพงนะครับบ่ถือว่าแพงนะครับ ในราคาหมื่นต้นๆนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องอยากได้กะมีแอม กะเอามานะครับ เอามาแลกมาเปลี่ยนเอานะครับ มาแลกมาเปลี่ยนเอาสองตัวนี้ผมว่าบ่ได้ต่างกันเลยนะครับแทบสิบ่ต่างกัน แม้กระทั่งบอร์ด balance นะครับ ข้างหลังก็คล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับบอร์ด บอร์ดก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าหม้อแปลงจะตัวสีทองล็อตนี้จะใหญ่กว่านะครับ จะใหญ่กว่านิดนึง นะครับ จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับตัวนี้ เนาะนะครับ แต่ว่าส่วนบอร์ดส่วนบอร์ดส่วนอะไรต่างๆ ผมว่าอันเดียวกันเลยแหละ นะครับนี่สีทองนะครับเอาด้วยนะครับ นี่ ส่วนสีฟ้าก็ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ พวก delay แม้กระทั่งสี delay ก็ยังเหมือนกันเลย เนาะ บึ้งพุทธ โอ้ของดีนะครับ ตัวนี้ ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ ทั้งสองตัวเลย นะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทเข้ามานะครับศูนย์แปดห้าครับศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองและก็ ฮ่านะครับ บางคน นี่มาตินนะครับมาตินมาตินมาตินมาแล้วนะครับ ตัวนี้
นี่จะหนึ่งหมื่นห้า
ไอไปรับโทรศัพท์ให้ยังไง ตอนนี้เราให้ไอแล้วรับโทรศัพท์ให้ก่อนนะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่น
หมื่นห้าแปดสิบ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเนี่ยผู้ใดอยากเห็นใส่ในความแตกต่างมีแน่นอนนะครับ เบิ้งงานนะครับ เบิ้งเกียรติอะไรเบิ้งงาน นะครับ ตัวนี้บ่ต้องว่าถึง
ค่าค่ากระตัน
สำหรับผู้ใดที่เน้นของถือเอาไปขับมอนิเตอร์ ผมว่าขับเบียดบ่ได้หรอกรุ่นนี้นะครับ บอกเลยขับเบียดบ่ได้นะครับ อ่าขับได้ก็คือเป็นมอนิเตอร์กับเสียงกลางนะครับ ขับมอนิเตอร์ขับเสียงกลางได้ หรือว่างานเล็กๆ งานคาราโอเกะอิเล็กโทรนงานติปิติปี นะครับ <laughs> ตัวนี้ใส่ได้แน่นอน
นี่เป็น หมื่นห้าแปดสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกเช่นเดียวกันนะครับสิบหกเช่นเดียวกัน โอ้ย บ่คือดอกรุ่นนี้บ่ขายดอก บ่ถึกใจ
หมื่นห้า กับแปดสิบวัตแปดสิบบนอันนี้สองพันสองหมื่นสอง
อืม เออ
กับร้อย
เบิ่งงานครับมันมันบ่ผ่านดอกผมเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งบ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน นี่นี่บ่คือดอกบ่ต้องซื้อเด้อบ่ต้องซื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเพิ่มอีกพันหนึ่งเอามูนี่ดีกว่าครับพี่น้องครับ อีหลีเด้บ่บ่อยากขายเด้แต่ว่าคันขายแล้วเบิ่งคันเบิ่งเกรดอะไรแล้วมันต่างกันเบิ่งพุ่นน่ะต่างกันเด้นะครับ ต่างกันนะครับ ต่างกันเยอะมากนะครับ ไม่ใช่ต่างธรรมดาต่างเยอะมากนะครับ งานต่างๆ งานการเก็บงานหรือว่าเกรดอะไร ผมว่า ต่างกันเยอะนะครับ ตัวนี้ขับเบียดช่องละสองนี่สบายๆนะครับ ขับเบียดช่องละสองสบายๆ ปิดซ้ายนั่น ว่าเป็นเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไว้เป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าเถอะ ลูกค้าอยากเบิ่ง นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ขับดี เอาเป็นสองรุ่นนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวตีกลับไปเลย โบโบพานโบพานแห้งนะครับ ตัวนั้น ผมก็ฮอตจะเปิดเห็นเพื่อนนะครับ สั่งมาสิบกว่าแผ่น รู้สึกว่าสี งานไม่ผ่านเลยนะครับ ตัวนั้นบอกเลย นะครับ เดี๋ยวเดินรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้ายเจะได้เห็นคนเมาดอกลำโพงบ่มา
แมนแมนรถไข่ละนั่นรถชั้นสีเขียวๆนะครับ
จังไหน
เสื้อ ลัก ลัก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 ขโมยนี่ไหม แมน
โอเคเดี๋ยวข่อยถ่ายบัตรประชาชนไปให้เด้อว่าไผมาเอาข่อยยานว่าบ่แม่น
เออรถคันสีเขียวมีข้ออะไรกันมีตู้เท่งๆกันนะกับเวทีน่ะนะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ไปแล้วคนน่าเชื่อถือ
ให้คนหลายคนหลายไปเอาหลายมันเป็นสี่แล้วหน้าตาก็เป็นแต่เสียผู้ไปเอากันได้ เอานะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเอาผู้ใดอยากอยากเบิ้งอีกก็ยังค่อยเบิ้งย้อนขึ้นมาได้ครับ มาบ่ทันเนาะนะครับอ่าตัว มีหลายนะครับ มีหลายมีหลายตัวอยู่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวถูกผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยากมักของถือเอาไปขับมอนิเตอร์ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ครับมอนิเตอร์ครับเสียงกลางเนาะนะครับ แต่ว่าผมว่าไปใส่งานแท้ๆจริงๆจังๆแล้วมัน บ่เป็นตะคือดอก ตัวนี้นะครับ บอกเลยบอกตามตรงนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดบ่ซีเรียสว่าโอ้ยผมไปขับ เสียงแหลมครับเสียงกลางซื่อก็ได้คือกันนะครับสำหรับตัวนี้เดาคือไกลได้คือเก่าจะจะ